สวัสดีครับเพื่อนๆสายบิตฟรีทุกคนนะครับผมมาแนะนำแอปอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น App Free Bitcoin ของ KENO นะครับอันนี้ก็คือการสมัครทำงานง่ายๆ ก็คือการ เลือกเขาเรียกอะไร เลือก ตัวเลขนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ให้ครบ10ตัวนะครับจะเอาตัวไหนก็ได้ นะครับแล้วก็ทำการดูวิดีโอก่อนให้จบ1คลิปนะครับ ถ้าเกิน10มันก็เด้งออกมานะครับ1คลิปนะครับ หรือว่าคุณจะทำให้เร็วก็คือควิกนะครับเข้าไปตรงนี้ มันจะเลือกสุ่มเลือกตัวเลขให้เลย10ตัวนะครับ ผมสมมติผมเลือกตัวนี้ เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาดูเรทการเคลมนะครับก็จะมีถ้าได้ตรงถ้าหมุนเลขมันรันสุ่มเอานะครับได้1เลขเนี้ยที่เราเลือกไว้ก็ได้10 Satoshi นะครับ2เลขก็40นะครับสูงสุด10เลขนะครับก็ 6,400 Satoshi ต่อการหมุน1ครั้งนะครับ นะครับ แล้วก็มาดูว่า มันทำงานยังไงนะครับก็มาเปิดกดที่ Play นะครับปุ่มเขียวเนี่ยครับ มันก็จะเป็นการโชว์ เห็นไหมครับเป็นการโชว์วิดีโอของมันนะครับเหมือนกับเราดูวิดีโอ ให้จบก่อนนะครับเดี๋ยวก็มันก็จะสุ่มรันตัวเลขให้เรานะครับ ก็คลิปไอแอปนี้ผม แลกเงินได้จริงนะครับแลกเงินของเป็น Satoshi นะครับ 30,000 Satoshi เดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการถอนเงินนะครับก็เข้า wallet ของผมเข้า wallet กระเป๋า wallet ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราดูเสร็จปุ๊บก็จะมีปุ่มให้เลือก กากบาทข้างบนนะครับบนซ้ายนะครับ ตัวนี้ครับเราก็กดเลยปิดปุ๊บเห็นไหมมันก็รันให้เราเห็นไหมครับสุ่มตัวเลขให้เจอว่ามี ที่เราเลือกไว้มันจะเจอไหม ตอนนี้ผมเจอแค่2ตัวนะครับ สุ่มเจอเขาสุ่มเจอคือสุ่ม ต่อ1ครั้งนะครับก็จะประมาณ30นาทีอย่างเงี้ยครับ1ครั้งก็เขาจะเคลมได้3ครั้งก็จะทำแบบนี้3ครั้งแต่ตอนนี้ผมเหลือครั้งเดียวนะครับ ก็คือสุ่มไปแล้ว2ครั้งก็เหลือครั้งเดียวครั้งสุดท้ายก็เคลม40 Satoshi ปุ๊บ แล้วมากดมันก็จะโชว์โฆษณามาอีกตัวหนึ่งนิดนึง กดกากบาททิ้งไป เงินก็จะเข้า กระเป๋า wallet ข้างบน balance ข้างบนเนี่ยครับ 9,100 กว่าบาทโอ้ผมโชคดี มันมีอีก2ครั้งให้นะครับก็กด คลิกตรงนี้แล้วก็กด play ดูวิดีโอต่อไปนะครับ นะครับ ได้เมื่อได้วิดีโอ เมื่อดูจบก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเมื่อกี้ เขาให้เรา3ครั้งนะครับก็ ที่ได้บ่อยๆก็จะเป็น120 Satoshi 140นะครับ เคยได้สูงสุดประมาณ 2,000 กว่าแต้มครับ 2,000 Satoshi อย่างเงี้ยครับก็ได้เยอะครับก็สุ่มเขาสุ่มให้เราครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆ30นาทีก็มากดเคลมหนึ่งครั้งนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็ ได้ตัวหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่พอใจที่จะได้2ตัวเราก็กดท้ายกับเกณฑ์นะครับก็มันก็จะรีเซ็ตเราก็ไปดูวิดีโอใหม่แต่ตอนนี้เพื่อความรวดเร็วผมก็กดเคลมเลยนะครับ กดเคลมไปเลย40แต้ม40 Satoshi นะครับเหมือนเดิม เห็นไหมครับเงินก็จะเข้าข้างบนนี้นะครับ เมื่อ เราทำครบทุกอย่างแล้วนะครับเราเลือกอีกครั้งหนึ่งดูวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจะไม่สามารถเลือกได้เพราะว่า มันจะ ไปเริ่มนับเวลาใหม่อีก30นาทีนะครับ ก็ให้กลับมาเคลมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไอแอปตัวนี้ทำได้จริงนะครับ เห็นไหมครับโหลดน้อยสุ่มตัวเลขเราได้กี่ตัวได้2ตัวละ โอ้วันนี้ดวงไม่ดีครับได้เฉพาะ2ตัวนะครับจริงได้เยอะกว่านี้ นะครับ อาจจะโหลดช้าหน่อยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะเร่งรัดให้เลยกันแล้วกันครับ จะได้เร็วๆกัน เข้าใหม่ กลับมาอีกครั้งเห็นไหมครับเขาก็จะล็อกให้เราอีกประมาณ30นาทีอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กลับมาเคลมใหม่ได้มันจะโชว์เด้งขึ้นหน้าจอมือถือเราเลยครับว่าเฮ้ยแอปตัวนี้พร้อมที่สำหรับที่จะเคลมได้เลยนะครับแล้วก็มาดูประวัติของการเคลมของผมนะครับ ไอ้รูปที่เป็นตัวคนนี่เป็น แสดงตัวตนของเรานะครับนี่เราก็ใส่อีเมลเข้าไปผมเซ็นเซอร์อีเมลนะครับเซ็นเซอร์อันข้างล่างก็จะเป็น ที่อยู่ กระเป๋า wallet ของเรานะครับที่เราจะต้อง มันจะโอนเข้าทันทีเข้า wallet ของเรานะครับ เรามาดู ประวัติในประวัติการเบิกของถอนของผมนะครับเขาจะบอกว่า ถ้าคนเก็บได้ทุกๆ 20,000 นะครับ Satoshi ครับเขาก็จะโอน ให้ทุกๆวันจันทร์เวลาเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืน 0.00 น.นะครับเที่ยงวัน นะครับเข้ากระเป๋า wallet ที่เราได้เซตไว้แล้วนะครับตอนแรกนะครับ มาดูผมกดได้ครั้งหนึ่งละนี่เมื่อวันที่10 เดือนตุลานะครับเข้ากระเป๋า wallet 36,680 Satoshi นะครับ แล้วกดทำอย่างเงี้ยสุ่มเลขตัวนี้ง่ายๆครับ นี่เป็นอีกแอปหนึ่งที่จ่ายจริงนะครับเพราะฉะนั้นผมทิ้ง ลิงก์สมัครไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็เข้าไปสมัครแล้วก็ทำเงินจริงๆ เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับสายบิตคอยฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นง่ายๆครับ ลองมาใช้ดูนี่ผมใช้ในเครื่อง Android นะครับ มันก็สามารถทำได้ นะครับสำหรับคลิปนี้แอปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ